สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ สำหรับคลิปนี้แอดมินมาเลาะแถวพิบูลสงคราม เลาะย่านตลาด เลาะย่านตลาดนนทบุรี ท่าน้ำนนท์แล้วก็แยกศรีพรนะครับวนเวียนแถวๆนี้ เริ่มสตาร์ทก็เริ่มมาจากนี้เลยนะครับ ถนนพิบูลสงครามช่วง ลงจากสะพานพระรามห้าแถวๆสะพานพระรามห้านะครับ ซึ่ง สะพานพระรามห้าก็จะติดตัดกันกับ ถนนนครอินทร์นะครับสำหรับ เริ่มสตาร์ทก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ในแนว ตึกแถวอาคารพาณิชย์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ โอเคหลังจากเดี๋ยวรถกลับนะตรงนี้ถ้า กลัวว่าจะไกลเกินก็เลย เลี้ยวกลับตรงใกล้ๆทางขึ้นลงสะพานพระรามห้านะครับ ตรงนี้ เนี่ยอันนี้วัด นครอินทร์นะครับ ตรงนี้ก็ รถติดนิดหน่อยหลังจากไฟเขียวก็ เลาะมาได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ยังอยู่บนถนน พิบูลสงครามนะครับ เมื่อสักครู่นะฮะทางขึ้นและลงสะพานพระราม สะพานพระรามห้านะครับ ตรงนี้แอดมินก็พูดติดติดขัดขัดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับ ในแนว ตึกแถวอาคารพาณิชย์ย่านตลาดนนทบุรีเป็นยังไงกันบ้าง โดยปกติเนี่ย ย่านนี้ก็จะมีความคึกคักกันเลยแหละ เพราะว่าถือว่าเป็น ศูนย์กลางของจังหวัดนนทบุรีเลยนะครับ ตรงนี้ ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของนนทบุรี กันเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ นี่ฮะมีตึกรกร้างว่างเปล่าก็มีนะฮะ ที่ไม่ไม่ไม่ได้ว่างเปล่าก็มี อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ คือเกริ่นนิดนึงนะฮะทำไมถึงมองว่าตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางศาลากลางจังหวัดเก่าเนี่ยก็อยู่ตรงในตลาดนี่แหละ ใกล้ๆติดติดกับตลาดนี่แหละนะครับ แล้วก็มีท่าน้ำนนท์ซึ่งเป็นแลนด์มาร์ค ประจำจังหวัดตรงนี้ เนี่ย คือตรงนี้ภายในเนี่ย คือแอดมินก็เข้าไปนะครับ ตรงนี้คนก็ ใน บริเวณเลาะๆหน้าตลาดเนี่ยคน เยอะจริงๆนะครับ ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนนะฮะกลางวันกลางคืนอย่างช่วงนี้เนี่ยหนาแน่นกันเลยทีเดียวเข้าไปนี่ร้อนอบอ้าวเลยแอดมินก็ต้อง กลับมา ขึ้นรถอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้ กล้องหน้ารถเนี่ยดูฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ย จะเห็นว่าคน พลุ่นพล่านหนาแน่นกันคึกคักเลยทีเดียวนะฮะ จังหวัดนนท์ตรงเนี้ยก็อย่างที่ว่านั่นแหละมีห้างก็ มีนะครับอยู่ฝั่งทางด้านขวามือมีทั้งห้างมีอะไรแต่ว่าในเรื่อง คนนิยมก็ตลาดสดนี่ก็หนาแน่นกันเยอะทีเดียวนะฮะตรงเนี้ย ฝั่งทางด้านขวามือเนี่ยเห็นไกลๆเนี่ยอันนั้นคือคือโรงหนัง เก่านะครับเนี่ยสีน้ำตาลเนี่ยนนทบุรีรามานี่แหละนะตรงนี้ตรงนั้นก็จะเป็นแนวตึกแถวอาคารพาณิชย์ แต่ก่อนนี่เขาขายพวกเครื่องเสียงเทปซีดีอะไรเยอะแยะตอนนี้ก็ ลดน้อยถอยลงแล้วเหลือแค่พวกตู้เย็นพวกอะไรทีวีที่พอขายได้นะพวก อย่างอื่นขายไม่ได้เนี่ยตรงเนี้ยฝั่งซ้ายมือเนี่ย แนวตลาดสดเลยแหละตรงเนี้ยก็เป็นตึกแถวอาคารพาณิชย์นี่คนค่อนข้างที่จะหนาหูหนาตาตรงนี้เรียกแยกศรีพรนะครับตรงนี้ก็จะเลี้ยวซ้าย ก็ ไม่ได้พูดเกินจริงนะครับตรงตลาดนนท์เนี่ยคนเยอะมากแล้วก็ รถก็ติดเป็นธรรมดาเนี่ยอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับตรงนี้ ไอ้ฝั่งทางด้านขวามือแอดมินมาทันก่อนตั้งแต่มีการปรับปรุงนะตอนนั้นก็เป็นตึกแถวแบบเก่าๆแต่ว่าในฝั่งทางด้าน ซ้ายมือในแนวฝั่งตลาดสดเนี่ยตรงเนี้ย ตัวนี้ก็ไม่เคยหลับนะครับมาเมื่อไหร่ก็คนหนาแน่นตลอดนะฮะโดยเฉพาะช่วงกลางวันกลางคืน นี่ตัวนี้สายๆนะครับก่อนจะถึงประมาณ เที่ยงและคนก็เนี่ยตามที่ท่านผู้ชมได้ดูนี่แหละคือเข้าไปนี่เดินไม่ได้เลยนั่น เยอะ อ่ะ ก็ตรงนี้ก็ดูกันต่อนะครับอยู่เริ่มจากพิบูลสงครามมุ่งหน้าที่จะไป ท่าน้ำนนท์นะครับตรงนี้ เนี่ย ฝั่งตลาดก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูคือในแนวฝั่งตลาดเนี่ยแต่ก่อนยิ่งคนจะเยอะเพราะว่ามันมีพวกร้านชุดนักเรียนนักศึกษาร้านถ่ายรูปแต่ตอนนี้จะโด่งดังในเรื่องอาหารนะครับร้านอาหารและเรื่องของร้านอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวพวกร้านขนมปังเบเกอรี่พวกอะไรนี่แหละนะครับตรงนี้ก็ จะเป็นที่นิยมนะ มีการต่อแถวซื้อด้วยนะแถวๆเนี้ย ร้านอาหารร้าน ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวพวกนี้อันนี้ ถึง ด้านหน้าหอนาฬิกานี่ก็เป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของท่าน้ำนนท์ไปแล้วนะครับส่วนทางด้าน ซ้ายมือเนี่ยเข้าไปเนี่ยก็คือศาลากลางเก่า ก็ยังไม่มีการปรับปรุงนะฮะยังนั่นนะฮะเห็นไหมตรงนั้นเก่าๆตรงนั้นนะก็คือศาลากลางเก่า ค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับถ้าหากว่ามีการรีโนเวทหรือว่าจะรื้อนี่ก็ก็จะมีปัญหานะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีการทำอะไรนะยังอยู่ตามปกติก็คือมันก็มีความเห็นทั้งสองฝ่ายแหละนะครับบางคนก็ไม่เห็นด้วยที่จะมีการรื้อถอนบางทีก็บางคนก็เห็นด้วย อยากจะให้มันปรับปรุงเป็นทันสมัยนะแต่สมัย ศาลากลางทุกวันนี้ไปอยู่ที่โน่นแล้วฮะศูนย์ราชการแถวรัตนทิเบศอันนี้เลี้ยวกลับมาเนี่ย แหล่งตรงนี้แหละแหล่งอาหารการกินนะตรงเนี้ยร้านทุกร้านเนี่ยหนาแน่น ต่อคิวนะฮะ ตรงนี้แอดมินก็จะเลี้ยว เข้ามาตรงแถวแถวเรือนจำนี่ นี่ดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไอ้เรือไอ้ฝั่งตรงนี้เนี่ยด้านหลังของ ตึกแถวนะครับ ตรงนี้เขามีให้ที่จอดรถด้วย อันนี้ก็เสียเงินนะครับ ห้าบาท สิบบาท แล้วแต่จอดนานจอดช้า แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีที่จอดหรอก เพราะว่าเขาก็จอดเต็มกันหมดนะครับ ตรงนี้เฉพาะ รถเจ้าของหรือว่าคนงานที่มาขายของตรงนี้ก็เยอะแยะกันไปหมดละ ถ้าจอดปุ๊บก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บ ฝั่งทางด้านซ้ายมือเมื่อสักครู่นี้มีร้านอาหารนะเห็นมีตัวหุ่นโบกไม้โบกมือนี่ให้เรียกเข้า แล้วก็แนวตรงนี้ก็คือฝั่งซ้ายมือ ก็ตามที่นั่นแหละนะฮะก็คือเรือนจำ บางขวางนะฮะตรงนี้ แต่ก่อนก็คึกคัก แต่เดี๋ยวนี้มันหลายคุกหลายตารางหลายที่ก็เลยน้อยไปหน่อยนะครับ ตรงนี้ ก็มาดูในแนวตึกแถวอาคารพาณิชย์กันต่อนะครับ ตรงนี้ก็เงียบๆนะครับ อันนี้ก็ด้าน ข้างๆคุกเลยฮะตรงนี้หรือว่าเรือนจำ อันนี้แอดมินไม่ได้คุยไม่ได้พูดถึงคอนเทนต์เกี่ยวกับเรือนจำก็ไม่ขอพูดอะไรเยอะแยะนะครับ เพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเรือนจำสำหรับคุมนักโทษ คดีฉกรรจ์นะตลอดชีวิตบ้างประหารชีวิตบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ครับคลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ พระรามห้าตลาดนนท์ท่าน้ำนนท์มา สิ้นสุดตรงแยกศรีพรสวรรค์ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ สำคัญที่สุดขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์สำหรับคลิปนี้ โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ